แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบที่สุดคือหน้าฉันดำเลย
หรอ
เอางี้ลองเทียบหน้าดู
ไม่แก
นี่
คือฉันใช้แบบกันแดด tone up
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่แล้วหันไปไม่ชอบที่หน้าฉันเดาหน้าฉันขาวแบบขาวโบ๊ะอะแบบไม่ได้มุสาวะตึงแบบ
แต่ว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ยินดี่ต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาแต่งหน้าในลุค
ลุก นี่ทำท่าคือต้องรู้กันแล้วปะลุกอะไร
Y Y
Y ทู เค
Y ทู เค นะคะ
เป็นยุคที่แบบโด่งดังมาก
ก็คือแบบแฟชั่นแล้วก็เทรนด์แต่งหน้ามันจะมีความแบบเป็น futuristic ในในยุคนั้นมากๆ อย่างยุคนั้น
ใช่
palette ตาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นสีฟ้า metallic ซึ่งลุควันนี้ที่หนูจะแต่งคือจะเป็นแบบนี้ อ่ะ
แย่
แล้วลุคที่พีคจะแต่ง
วันนี้เราจะแต่งเป็น Y ทู เค แบบอเมริกันนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ว่าจะลองดู เพราะว่าชอบมากชอบพวกหนังแบบ high school อะ
เออ ใช่ ชอบดู เหมือนกัน
Mean Girl อะไรเงี้ย ดูบ่อยมาก จะเป็น feel แบบอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
มา
โอเค งั้น
เรามาเริ่มกันเลยไหม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ทาครีมก่อน
ไม่เป็นการรีรอรอรี สกินแคร์
ทาครีมก่อน ทาครีมก่อน
ไป
ต้องบำรุงหน้าอย่างดีก่อนนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างอะแบบเราสวยได้ด้วยแบบ เราไม่ได้บางคนคือไม่จำเป็นต้องแบบหน้าสวยหน้าเป๊ะหน้าปังอะแต่แค่ผิวหน้าดีมันก็สวยแล้วอะ
จริง
จริงๆความฝันคืออยากผิวดีเพราะว่าไม่อยากแต่งหน้า
จริงไม่
<laughs> อยากแบบเดินออกจากบ้านไม่ได้เลยแบบหน้าสดๆอะ
อยากผิวดีเพราะว่าไม่ชอบเป็นสิวค่ะ
อืม
มันเหนื่อยอะรักษาเหนื่อยมาก
จริง จริง แบบเป็นขั้นตอนแบบรวดเร็ว <laughs> จะแต่งหน้าช่วงนี้ชีวิตแบบสีสันมากค่ะ ทำงานทุกวัน
Yeah.
หน้าก็จะโซมนิดนึงดูทุกคนดู ฟองน้ำคือใหญ่เท่าฝาบ้าน
ใหญ่เท่าแก้วเลยตอนนี้ก็คือแบบว่า
คือตบทีแล้วแบบทั่วถึง
คือฟองน้ำใหญ่มากแล้วเธอดูของฉัน
คืออันนี้มาก <laughs> นี่นะคะ ฟองน้ำของเราสองคน เราต่างกัน
ดังนั้นเราจะมาเป็นฟองน้ำเหมือนกันไม่ได้
ใช่ นั่นแหละ แล้วก็เป็นครีม ตัวดีตัวดัง คือฉันใช้มาของอันนี้ แล้วแบบรู้สึกว่าหน้ามันฟูมาก ก็เลยแบบ เออ อยากใช้ ไปเจอครีมก็เลย
แบบพวกสกินแคร์
นี่พีคเร็วนะคือพีคลงกันแดดแล้วอะ ไม่ได้เดี๋ยวเราข้ามไป
คือ คือนี่ไม่ได้รีบ ไม่มีใครรีบ
ตรงนี้ไม่มีใครรีบเลยสักคน
คือเรื่องของเรื่องคือเราจะไปถ่ายรูปกันต่อใช่ไหมแล้วกลัวรถติด
ใช่ ใช่
เราก็เลยแบบไม่ได้ต้องทันเวลา
เกิดอาการรีบ
ไม่ต้องตกใจนะทุกคนว่าน้ำยังขาวอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซึม
แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบที่สุดคือหน้าฉันดำเลย
หรอ
เอางี้ลองเทียบหน้าดู
ไม่แก
นี่
คือฉันใช้แบบกันแดด tone up
อ๋ออ๋ออ๋อ่
ไม แล้วเห็นไหมไม่ชอบที่หน้าฉันดำหน้าฉันขาวแบบขาวโบ๊ะอะแบบไม่ได้มุสาวะตึงแบบ
แต่ว่า อุ๊ย
เพราะว่าฉันทากันแดดเสร็จแล้ว
อยากเปิดให้ทุกคนดูรูปตอนเด็กๆว่าแต่งหน้าเป็นยังไง
เลิศ
หาก่อน นี่ก็คือลุคของน้องฮูป Y2K สมัยก่อนนะคะ
น่ารักมากตาฟ้าด้วย
อ่ะจริงๆก็ตาฟ้านะก็ถูกต้องหมดเลย
จริง
เฮ้ยแต่เขาปัดแก้มกันตรงนี้อะ
ใช่ ตอนเด็กแต่ก่อนเขาจะชอบปัดปัดแก้มต่ำอะ
ปัดแก้มตรงเนี้ย ปัดแก้มตรงเนี้ย
วันนี้เราต้องปัดแก้มต่ำไหม
เออ
ไม่
ไม่ได
ไม่ต้องไม่เราจะเป็น
้
Y2K แบบประยุกต์แล้วให้มันสวย
เออ จริง ให้ไปกันต่อที่ตัวดีตัวเดิมตัวดังเขาเรียกว่าอะไรนะ ทรี ซี อี Make Up Base
แต่น้องเป็นแบบปรับสีผิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แบบของ ใช่มันคือเบสม่วงกับสีผิวแต่ของเธอมันปรับมาแล้ว
เลิศ แล้วของ
อย่าปรับไปมากกว่านี้เลยพี่ขอลอง
ของฉันมันคือกันแดด เพราะว่าแต่ก่อนฉันเคยใช้แบบพวกเบสอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบฉันเคยใช้สีเขียวเว้ยแล้วหน้ามันเขียวแบบ
นี่แป้ง อืม อ่ะ <laughs> นี่ไง
มันไม่ขาวอะ
อันเนี้ยใช้แล้วหน้ามันม่วงเลย
ฉันใช้หน้ามันไม่ขาวแต่หน้ามันเขียวอะ
แต่แบบข้อดีของมันคือสำหรับคนที่ผิวคล้ำแบบฉันอะ พอใช้แล้วมันเหมือนไปปรับ
undertone อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ undertone เรา แต่ก่อนฉันเคยนะ ไปอาบตัวผิวแทนเพราะว่า อยากเป็นสเปคฝรั่ง
ไม่เพราะแต่ก่อนสายฝอนมาแรง
ใช่แต่ก่อนยุคนั้นคือสายฝอมาแรงมากตอนนี้คือ
อยากรู้เป็นไง
โอ้โห ตอนนั้นคือแบบว่าอาบแดดทาครีมทุกชนิดที่ทำให้ผิวมันแทนอะ แต่คือตอนนี้ก็แอบเสียใจอยู่นิดนึงเพราะว่ามันแบบกลับมาบิวตัวเองยากมากแล้วอะ พอมันไปแล้วมันไม่กลับมาแล้วไงมันจะกลับมาเป็นเกาหลีเกาใจก็ยากแล้วอะคือพี่สุดตั้งแต่เด็ก
เรา
พี่สุดโต่งมาตั้งแต่เด็กค่ะ
เชื่อ พี่เป็นทุกอย่างมาแล้ว
ใช่
พี่ถึงไหนแล้ว
พี่ถึง tone up แล้วพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลงรองพื้นละ
เดี๋ยวนี้ฉันติดใช้รองพื้นผสมมาก
รองพื้นผสมคือ
แบบ cushion ผสมกันอะไรเงี้ยเออมันเลิศอะวันนี้ใช้เป็นจองเซมุนกับแลนเนอรี่ตัวนี้จะมีความ
อ๋อหลายๆอันผสมกันใช่ปะ
matte อะไรเงี้ยพอ glow กับ matte มาอยู่ด้วยกันมันจะแบบพอดีเป๊ะอะ
หรอ
เออสำหรับฉันนะ
มันเป็น feel แบบ semi ป่ะ
ใช่
แบบกึ่ง
เพราะว่าแบบบางทีใช้ตัวนี้ตัวเดียวอะมันจะแบบแอบเยิ้มอะไรเงี้ยแล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวบางทีก็แบบหน้าแอบแห้งเกิน
ๆมันอ่า อืม
อืมเพราะเราเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วไง
ของฉันเพราะว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยแบบว่าได้ตัวใหม่มาน้องคนนี้ คือเคยใช้ตลับสีเงินของมันแล้ว น้องคือเธอเธอค่ะ น้องคือสีชมพูตอนแรกอะเคยใช้สีเงินมาก่อน แล้วรู้สึกว่าสีเงินมันหนักเกินไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้ผิวหน้าคือแห้งมากนะ แต่วันนี้เราสู้ค่ะ อ๋อเพื่อนคือใช้สปาตูล่าใช่ปะ
ใช่วันนี้จะใช้ที่ปัดรองพื้นนะคะผสมกันที่มือ
โอเค คือฉันน่าจะลงเป็นสอง layer ก็คือ layer แรกจะเป็นอันเนี้ยแบบบางมากๆเพื่อให้ปรับสีผิว แล้วก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดเพราะว่ารอยเยอะ
อืม อืม
แล้วก็ลงอันเนี้ยอีกรอบหนึ่ง เป็น feel แบบให้สีผิวมันสม่ำเสมอกัน
เลิศ
ก็จะพยายามลงให้บางที่สุด
ชอบเวลาแบบใช้ที่ปัดรองพื้นมากมันเหมือนแบบปาดเค้กอยู่ที่หน้า
จริง
มันฟินอะ
เราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ
ฉันแบบหัดแต่งหน้าตอนอยู่ประมาณแบบมสองอะ
อืม
คือแบบชอบพวกเครื่องสำอางมากแต่ก่อนแบบบ้าซื้อเครื่องสำอาง
จริงเหรอ
ใช่จะชอบไปดูเดินไปดูลิปก่อนแหละคือต้องได้หนึ่งแท่ง
จริงแต่สมัยก่อนรู้สึกว่าไม่มีลิปก็ตายนะ
จริง
แต่เดี๋ยวนี้แบบเห็นทุกคนแต่งหน้าไปเรียนกันแล้วแบบโอ้
จริงแต่ก่อนเราแบบหน้าสดมากสดกว่านี้ไม่มีแล้ว
จริง จริง คือสมัยนั้นคือแค่ขนตาก็ไม่ทำนะ
แค่ทา ใช
ทำไม่เป็น
่
อุ้ยลืมให้ดูตัวนี้มันคือ corrector Kill Cover Firmware Conceal Palette มันคือแบบ corrector ที่เอาไว้ correct หน้าเราว่าแบบ สมมติว่าใต้ตาคล้ำเราก็จะลงสีแบบสีสี rose แล้วมันจะทำให้ตาเรามัน ไปปรับสีผิว
อืม
ของเราอะไรอย่างเงี้ยโอเคเสร็จแล้วค่ะ วิ่งต่อไป คือเราจะยังไม่ลงแป้งยังไม่ลงอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะกลับมาเก็บงานผิวต่อนะคะ คือลืมเอาสเปรย์ล็อกหน้ามาน้อยอ่ะ ลืม
วันนี้ลืมหลายอย่างมาก
เราใช้นี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าไปก่อนนะคะ ไปกันต่อ ส่วนมากเขาจะเน้นแบบความแบบใสๆ ธรรมชาติ ตาน้อยๆ แต่ว่าตาจะแบบมีความเป็นเมทัลลิกสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ฉันคิดอยู่ว่าฉันจะติดชั้นตาดีไหม
ปกติเธอติดใช่ปะ
ไม่ติด
อ๋อ แต่ติดแล้วมันจะ
มันจะแบบว่าดูเรียกว่าอะไรอะตาสองชั้นมันจะชัดขึ้นไง
อ๋อ ไม่รู้เลยอะเกิดมาแบบไม่เคยมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือตามันประมาณสามชั้นได้ จริง
ส่วนฉันก็คือปัญหาคือตาชั้นเดียวค่ะ
เออวันนี้ palette ที่เราใช้นะคะ แน่นอนว่าเป็นลูกรัก
น่ารักอ่ะ
ของความ future นะคะ ก็คือ ทรี ซี อี นะคะ ทรี ซี อี ที่เป็นรุ่น Future Kind ก็คือเป็นแบบ ยุค สองพัน เลยจริงๆนะคะ สีนี้ก็คือ Chill Flare แล้วก็สีนี้ก็คือ All in Sync นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มงานตากันก่อนเลย ก็คือกลับไปต้องไปล้าง แปรงตานะ เพราะว่าปกติไม่แต่งแบบนี้
ก็คือแต่งครั้งแรกตาฟ้า
เราจะเริ่มลงด้วยแบบสีอ่อนๆก่อนนะ จริงชีวิตวัยรุ่นไม่เคยแบบแต่งหน้าไปเรียนเลยอะ
ไม่เคยแต่งหน้าไปเรียนเหมือนกัน แต่ว่าแบบชอบมาแต่งที่บ้านอะเพราะว่าแบบเอาจริงป้ายุคเราอะแค่ทาลิปอะก็โดนดุแล้วเว้ย
ก็โดนแล้วฉันเคยแบบเข้าแถวเข้าแถวหน้าห้องเรียนใช่ป่ะ แล้วอาจารย์คือนั่งแบบเดินดูเดินดูเดินเช็คเลยอะ
ใครสวยเกิน
ใครมีลิปมันลิปมึนลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะจ๊ะ
จริงโดนยึดอ่ะน้อยมาก
นี่ เบสตาสีมันต้องอ่อนอะเพราะว่าแบบ
จริง
ว่าเราจะอุ๊ยตื่นเต้นอะไม่เคยลงตาฟ้ามาก่อนในชีวิต นี่คือครั้งแรกนะคะเปิดประสบการณ์
ก็มาเลยแต่งเลย
โอ้โหคือในแปรงคือแบบถึงเกิน กรีด เพื่อนมันจิกสีดีมากเลยอะ มันแบบ
มันเริ่มแหละมันเริ่มฟ้าอุ้ยแต่มันเป็นฟ้าที่ดีนะ
ตื่นเต้นอะ เออมันเป็นฟ้าที่แบบ
พอบางแบบบางฟ้ามันติดเขียวอะแล้วแบบเราอาจจะเหมือนโดนต่อย
เออมันเป็นฟ้าพาสเทลแบบ
เออน่ารัก
Y ทู เค อะ
ฟ้าที่ถูกต้อง
ทุกคนน่ารักมากมันคือฟ้าที่ถูกต้องมากเลยค่ะ ว้ายถึงเกิน เป็นไงล่ะ กรีดแล้วหนึ่ง
เลิศ
เริ่มมาละ น่ารักนะคะ ใต้ตาเขาทำไหมใต้ตาเขาไม่มี dolly eye ด้วยเหรอ มีมีแบบเงาเงา
มีนึงอะไรอย่างงี้เป็น only eye แบบใส
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สี metallic นี้นะคะ ในการลงหัวเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้างบนตานะคะ วายวาย
ๆอุ๊ยมันจึ้ง
มันจะ วาย ทูเคเกินดิ อุ้ยคอนเซ็ปต์เขาคือหนังปลาทูปะ
ใช่
อ๋อ
มันจะมีความแบบ future metallic อะไรเงี้ย ขอนั่งปากตาแป๊บ
เหนื่อยปะติดชั้นตา
เหนื่อย
พอดูหน่อยดิ
เป็นอะไรที่ติดยากมาก
เออจริง ไอพวกของแบบนี้คือติดยากมาก
จริง
ว้ายตอนนี้พี่เป็นหนักกว่าทูแล้วค่ะ ดูดิ
เลิศอ่ะ ถูกทำถึง โอเค เริ่มแต่งตาแล้ว นี่ ของอเมริกันเขาจะมีความแบบว่าติด smoky eye อ่ะ
อ่าติดแบบดำๆใช่ปะ
เออ ใช่
อันนี้คือแบบมันจะใสๆเลยอะ
ถูก
แต่ว่ามันก็จะแบบมีการแบบว่าเอาสีน้ำตาลมาแบบคัดข้างในให้ตามในนี่อยู่นะ
มาแบบว่า ให้มันเห็นแบบว่าชัดขึ้นใช่ไหม
อืมแต่แบบมันไม่ได้แบบคัดเบ้าแบบมันไม่ได้ทำให้มันชัดขนาดนั้นเท่าไหร่
แน่นขนาดนั้น
คือเกาหลีคิดว่าแบบเขาคงคอนเซปต์แบบหน้าธรรมชาติมาโดยตลอดอะ
อื
feel แบบ
ม
แต่งหน้าน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
น้อยแต่มากอะไรอย่างงี้
เออ ก็ระหว่างนี้ขอกรีดตาก่อนหนึ่งที
วันนี้ใช้ของ Revolution นะคะ ตัวนี้
จริงๆพีคแบบมีตลับตาแบบเยอะมากเลยนะ
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่ามันหนึ่งแถมหนึ่ง ฉันก็เลยได้มาสองอัน
อ๋อเหรอ ว้าย
มันเป็นแบบแฟนซีอันนึงแล้วก็แบบอันปกติอันนึงอะไรเงี้ย
แต่เป็นแบบฉันคือไม่มีเลยนะอันนี้คือมีเพราะว่าตอนนั้นไปเกาหลี แล้วตอนนั้นยุค Y2K มันกำลัง mass เลยเว้ยแล้วแบบ ทรี ซี อี ก็เพิ่งก็ออกมาใหม่แล้วฉันน่ะไปที่ช็อปที่เกาหลีแล้วก็แบบ เฮ้ยมันน่ามีว่ะ
เป็นหน้าต่ำ
คือรู้ว่าชีวิตเนี้ยไม่ได้ใช้แน่นอนแต่ว่ารู้ว่าแบบ
แต่ของต้องมี
มันต้องมีก็เลยซื้อมา แล้วมันมีวันที่ได้ใช้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาบิวให้ผิวหน้าเรา ขาวกว่านี้นะคะ มันรับกับทุกอย่าง น้องคนนี้คือกาฮี <laughs> กาฮีนะคะ
อุ้ยฉันก็มีมันเป็นแบบว่าไอ้นี่สติ๊กใช่ไหม
ใช่ มันคือแบบทำให้ผิวมันฉ่ำอะซึ่งแบบลุควันนี้ผิวมันต้องฉ่ำจริงๆมันต้องลงก่อน
มันเลิศนะ
แต่เราไม่ใช่คนที่ทำอะไรเป็นระเบียบอยู่แล้ว เราอยากลงเมื่อไหร่เราก็ลงค่ะ อนุญาตทำ dolly ข้างล่างนะคะ โดยใช้กลับมาใช้ตัว corrector เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใช้เป็นสีนี้นะคะ แบบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไปผสมอันนี้นิดหน่อยนะคะ กลับมา นี่คือเทคนิคเดียวกับช่างแต่งหน้าประจำ หนูเลย ก็คือใช้ตัวคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อแบบเนื้อครีม ที่ไม่ใช่แบบเนื้อแบบจิ้มจุ่มเหลวๆอะไรเงี้ย เนื้อที่มันจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะคะมาทำ dolly eye วันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว ตัวนี้ ใต้ตานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอเอาน้องคนนี้มาลง ใต้ตาหนึ่งที ให้มันธรรมชาตินะคะ อ่ะ ไปกันต่อ นี่พีคคือทำอะไรอยู่ ว้าย
แต่งตา
ทำถึงเกิน
กำลังทำสมาธิค่ะ
ทำถึงเกิน
<laughs> ตอนนี้ก็คือปัดให้มันเป็นแอบ smoky eye นิดนึงอะไรเงี้ย
ก็ใช้ตัว Dior นะคะ เพื่อทำ dolly eye ข้างล่าง ให้มันมีความแบบ ฉ่ำๆ glitter นิดนึง นะ ขอปัดคิ้วก่อน ตอนนี้คิ้วเข้มรับไม่ได้ อ่ะอย่าลืมบอกใช้เคสนะคะ ทรี ดี Eyebrow Color บี อาร์ สอง นะคะ คือสีตัวนี้แบบย้อมสีคิ้วดีมาก
เลิศอุ้ยสีเดียวกับสีผมเลย
อ่ะสีเดียวกับผมเลย
ถูก นี่ล่ะ
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มนะคะ สีที่ใช้คือ Roman เบอร์ สามสิบสอง Bear Berry Smoothie ค่ะ ผสมกับตัวนี้เลย ทรี ซี อี Sheer Liquid Blusher สี Side Piece นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัว glitter ตรงนี้ค่ะ มันจะมีความ metallic หน่อยๆ ปัดตรงหัวตา
โอเค นี่นะคะ อ๋อ liner เขามันจะออกมานิดนึงแบบ feel แบบ joy
ต้องใช้มือแล้วแหละ
ๆ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ใช้นี่ค่ะ มันคืออายไลเนอร์นะคะของ Lily by Red นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ มาเขียนตรงนี้ให้มันชัดเจนขึ้น คือสมัยนั้นคือเขาเขียนตากันชัดมาก
ใช่
เนี่ย
คือสี pigment เขาแบบชัดมากอะพวกเครื่องสำอางอะ
ใช่
เอาดี
ต้องกรีดตาแบบหนาๆเลยนะ
เราจะเปลี่ยนมาใช้สีดำนี้นะคะ Palette Revolution เหมือนเดิม ขอเติมน้ำเงินไปนิดนึง แบบน้ำเงินเขียว
เก่งนะ แบบแต่แบบนี้ยากนะเว้ย
ๆจริง มันแบบแอบแฟนซีอะ
เออ มันแฟนซีอยู่นะ โอเค ก็มีน้องคนนี้นะคะ น้องคือโรแมนนะคะ เป็นตัวไฮไลท์นะคะ ศูนย์สอง เป็นสีชมพูนะคะ ทำให้ตรงตามันป๊อปขึ้นมา ด้วยความที่มันเป็นหนังปลาทูแล้ว เราก็ต้องไปให้สุดสิคะ
การทำหนังปลาทูของเราจะใช้ไฮไลท์ของ ซิเซเน่
นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน trick ในการทำขนตายังไงในวันที่เราไม่อยากติดขนตานะ เอาโลนไฟแบบเบาๆ เบาๆเลย ดัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้น เราอาจจะรู้สึกว่ามันแบบขนตาหักหรือเปล่า แต่ว่ายิ่งหักยิ่งดีค่ะ ด้วยความที่เพราะว่าเรากรีดทุกอย่างไปแล้วเรียบร้อย โคนขนตามันก็จะค่อนข้างเหนียวนะคะ ได้ขนตาที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็คือมันจะแบบหักแบบแทงคิ้วนะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้องมูดนะคะ มูดเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ มาสคาร่าสีดำ แล้วก็ปัดไปเลย ชึบ
มาเขียนคิ้วกัน วันนี้ใช้เป็นของเชอร์มิสนะคะ สี ศูนย์หนึ่ง Dark Chocolate เราเขียนแบบตามทรงคิ้วเราเลยนะคะ
โอเคพอปัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาที่หนีบขนตานะคะ หนีบจับช่อไปเลย
เดี๋ยวเราจะใช้เจลปัดคิ้วนะคะของ โฟร์ ยู ทู Brow Coat ตัวนี้ปัดเขียนคิ้ว ทาแป้งกัน วันนี้ใช้ตัวดีตัวเดิมของเรา Laura Mercier นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะใช้ contour ของ Peripera V Shading นะคะ สี่ศูนย์สาม Hazel Grey มา shading ตรงจมูกกับคาง
ซึ่งถ้าเกิดเราแบบอยากให้มันงอนกว่านี้เราก็จะใช้วิธีการเอาลวดนะคะ แล้วก็ทำการดันน้องขึ้นไป
เราจะปัดแก้มกันนะคะ ปัดบริเวณช่วงนี้ วันนี้ใช้ที่ปัดแก้มของ NARS สี Overlast นะคะ Cheek Palette มันมันเป็นแบบน้ำมัน ดินน้ำมันอะชอบไปจิ้มเล่นอะดูฟินอะ
ตายแล้ว พีคซื้อเครื่องสำอางมาจิ้มเล่นนะคะ
<laughs> เข้าได้นะคะ มาให้จิ้มเล่น <laughs> ล้อเล่นใช้แต่งจริง แต่ก็จิ้มบ้าง สี Drift นะคะสีโอ้โห pigment มาชัดมากอะ
โอ้โห
pigment แบบสุดยอด
ทำถึงเกิน
จริงคุณนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สี Tie Up ปัดเพิ่มนิดนึง ให้มันน่ารักเมื่อกี้ลืมบอกใช้สีไฮไลท์สี Let It Burn นะคะ กับ Body Talk ชื่อสีมันเลิศว่ะเดี๋ยวเราใช้ Dior นะคะ สี ศูนย์หนึ่งสอง Rosewood นะคะ ปัดแก้มอีก
อ่า
วันนี้ปัดไปแล้วสามตัว คุณนะ
นี่ก็วันนี้ก็รีบขนตามาแล้วประมาณสิบนาที
เราจะดัดขนตากันนะคะ
นี่ตอนนี้ช่วงบล็อกตาน้องฮุกเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้ใช้ขนตาสองตัวนะทุกคน ก็สองตัวไปเลย
ทีนี้นะคะเราจะมาลงแป้งนะคะ ซึ่งแป้งวันนี้ที่ใช้คือ Perfect Diary นะคะ Translucent Blurring Loose Powder Color Locking Version นะคะเราจะมาปัดแก้มกันนะคะขอดูก่อนว่าเขาปัดแก้มสีโทนไหน สีโทนแบบใสๆ จริงนะเขาปัดแก้มกันตรงนี้อะ วาย ทูเค
โอ้ใช่เนี่ยเขาปัดกันอยู่ตรงแบบ
อะ ทำไมอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปัด
ใต้จมูกอะ ใต้ปีกจมูกอะ
เดี๋ยวเราจะปัดแก้มแบบต่ำๆโอเคค่ะ เมื่อกี้ที่ใช้นะคะ คือปัดแก้มของลากาทั้งสองอันนะคะ เจ็ดศูนย์หก กับ เจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ปัด เจ็ดศูนย์เจ็ด ก่อนแล้วก็ทับด้วย เจ็ดศูนย์หก นะคะ แบบบางๆ
โอ้เดี๋ยวเราจะใช้ gel liner ก่อนวันนี้ใช้ของ Heroine นะคะ
ว้าว
Heroine Make Up สีศูนย์หนึ่งอ่านไม่ออกเหมือนกันภาษาญี่ปุ่น
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น shading นะคะ จะมา shading จมูกของ Dasique นะคะ เบอร์ศูนย์สอง โอเค เดี๋ยวเรามา shading กรอบหน้านะคะ ใช้น้อง โอคีแปรงนะคะ แทบไม่ได้กบรอยเลยเลยอะ <laughs>
คือแบบ Y ทู เค เขาแต่งหน้าบางๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าผิวหน้าเขาดีไง
เออ
โอเค เหลือทาปากนะคะ อ่ะเราจะลงน้องคนนี้ไปก่อนนะคะ ทรี ซี อี Lilac Grease นะคะ มันคือเป็นตัวรุ่นอะไรไม่รู้ว่าเป็นภาษาเกาหลีอะแล้วน้องจะมีความแบบ
เจ้า
ฉ่ำแต่สีนูด จบ ตัวเดียว ไม่ทากลอสมา อันนี้ยืมพีคนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอากลอสมา ของ Essence Shine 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 Shine
ตัวนี้แบบเคย mass อยู่ช่วงหนึ่งใน TikTok อะ
จริงเหรอ
ที่แบบคนไปแห่ซื้อกันสีใสอะฉันอยากได้สีใสมากแต่ว่าไม่มีค่ะ
แต่อันนี้ดีนะมันมีความแบบเป็น
หมดของหมดตลอด
metallic หน่อยๆนะ
ใช่ feel แบบ glitter ข้างในอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวขอเพิ่มแบบ จะเพิ่มไฮไลท์เข้าไปนะคะ ให้หน้าเราดูฉ่ำ glow แบบเขาบ้าง อ่ะ ดังต้องพุ่ง ผิวตรงนี้ต้อง glow เขาจะ glow ตรงหน้าแก้มอ่ะ จะใช้สีนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นสีแบบ ขาวๆอ่ะ พอมาแปะตรงหน้าแก้มแล้ว มันจะหน้ามันจะป๊อปขึ้นมาเลย คือจริงๆน้องคือ อายแชโดว์ แต่ว่ามันมีความแบบ ป๊อปมากอะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ขอทาคอหน่อย
นี่จ้ะอะไร นี่นะคะติดขนตาเสร็จแล้ว ปึ้ง อยากกระพริบตานะหนาวเลย แบบ ขนาดเห็นตาตัวเองคือแบบ หนาว
ซึ่งลุควันนี้นะคะ จะเป็นลุคแบบนี้ ผมตรงแล้วก็ผมจะปัดข้าง โอเค ซึ่งวันนี้เราจะใช้น้องนาร์นาคาร์นานานาการ
นะคะ
เป็นตัวแบบเกียร์ผม
เดี๋ยววันนี้ใช้ Lily by Red นะคะ สี Survival Pen Liner นะคะ ไม่มีสีบอกด้วย แต่สีดำอะ
น้องคนนี้คือดีมากแนะนำ
จริง ถูกต้อง
อืม
อายไลเนอร์ที่ถูกต้องที่สุด
จริง
เส้นคมกริบ
จริง
จริงแบบ มือใหม่ก็ยังใช้รอด
ใครไม่ใช้คือออกจากแก๊งเราไปค่ะ
อ้าว ดีนะใช้ <laughs> ไม่ออก ใส่ฝอเขาจะมีแบบขนตา เนี่ย มีความหนาวหนาว แล้วก็เดี๋ยวเราจะปัดขนตาล่างด้วย
อุ้ยน่ารักมากคุณนา
เราจะใช้ของ Mood นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง
อยากให้ทุกคนดู เสร็จแล้วมันจะมีแปรงอีกด้านหนึ่งด้วย คือแปรงด้านนี้มันจะเป็นแปรงเหมือนแบบมาสคาร่าเลย
เติมไฮไลท์ก่อน มันไฮไลท์แก้ม จมูก ให้มันปึ้งปึ้ง เดี๋ยววันนี้เราใช้ลิปเป็นของ ลากาสนะคะ สีศูนย์สอง ชื่อ God Fate สวยมากสีนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ที่เขียนคิ้ว <laughs> มาทาตรงขอบปากบนกับขอบปากล่างนะคะ แล้วก็ใช้ gloss นะคะ ตัวเดียวกับของ Hoop Essence Shine Shine
ใช่
Shine กันค่ะ เรียบร้อย แล้วก็สเปรย์น้ำแร่ถูกต้อง
จะรอ นี่เสร็จแล้ว
อุ้ยขออนุญาตทาตัวนี้ด้วยได้ไหม ลากาสี่ศูนย์ห้า ให้มันเข้มๆข้างในหน่อย เรียบร้อย เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว
แต่งหน้าเสร็จแล้วเราจะไปแต่งตัวแล้วก็ไปทำผมกันนะคะ
ไว้เจอกันนะ
Let's go เย้ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นเราจะมาแต่งตัวกัน
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะไปที่
แบบ Y 2K
Arcade กัน ไปเล่นเกมกันนะคะ
ใช่
คิดว่าน่าจะใส่กางเกงตัวนี้ อ่ะ เธอใส่อะไรข้างล่าง
ถูก Y 2K ก็ต้องใส่กางเกงขาม้าเอวต่ำใช่ไหม เราก็มี
อืม แล้วก็จะใส่ตัวนี้
ขาม้า
เอ้ยขับมาเหมือนกัน
ถูก
โอเค แล้วก็เสื้อ
ของฉันใส่เป็นเสื้อกรามแน่นอน
โอเคเพราะฉันคิดว่าน่าจะ mix and match เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็ดูมีความเป็น Y 2K อยู่ เอชแอนด์เอ็ม
เออแบบ Y 2K เขาชอบใส่แบบใส่เดี่ยว เสื้อกล้ามอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ว่าแบบที่แบบไปดู reference มา คือเขาจะชอบมีความแบบลูกไม้แล้วก็ใส่อะไรมาเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่
นี่ก็เลยเอาตัวนี้มาด้วย ตอนแรกแบบ ก็ยังไม่รู้จะใส่อันไหน แต่ว่าแบบเออเอาตัวนี้มาด้วยละกัน จะลองแบบใส่ข้างในดูว่าแบบมันจะเป็นยังไง
ถูก
มันก็จะแบบเป็นหลายๆ layer ดีอะไรเงี้ย ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะ
ไปแต่งตัวกัน
ไปแต่งตัวกัน Let's go นี่นะคะก็คือ total look ของเราในวันนี้นะคะ จริงๆเราแต่งตัวเหมือนกันอยู่นะ
เหมือน แต่แค่ของเองจะเป็น feel แบบลูกไม้อะไรอย่างงี้
เออเป็นลูกไม้เยอะๆ เพราะว่าเคยไปดูในเลฟมาก็คือแบบสาวเกาหลีแบบแต่งแบบลูกไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ของเราจะเป็นแบบเสื้อกล้ามกางเกงขาม้า มีความ high school
อ่า
ปีสองพันอะไรเงี้ย Mean Girl
เออของพีคมันถึงอ่ะ
เรจิน่าจอร์จ
มันทำถึงอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเกมแบบปีสองพันกันนะคะ Let's go โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับวันนี้นะคะในลุค Y ทู เค
เย้ ชอบแบบไหนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะคะ
หรือว่าอยากให้แต่งลุคไหนก็สามารถคอมเมนต์มาให้พวกเราได้นะคะพวกเราจะเข้าไปอ่านนะคะ แล้วก็จะเข้าไปดูว่าลุคไหนน่าเอามาทำนะคะยังไงก็
ต้องกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะคะ
รอเลยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย